เดี๋ยววันนี้คิมหันพาไปดูของแปลกกันครับ รถไถโลโว่คันใหญ่ๆคันนี้ทำอะไรแปลกๆให้ดูครับ ไปดูกันครับ เนี่ยครับ นี่คือการปลูกอ้อยแบบไม่ไถครับ เขาปลูกกันได้ยังไงอะครับ เออเนี่ยครับ แปลกมากครับ แปลกมากๆครับ รถไถโลโว่นี่บอกว่าแปลกแล้วครับ เจอวิธีการใช้งานนี่แปลกไปอีกครับ เนี่ยครับ ปลูกอ้อยแบบไม่ไถครับ เนี่ยครับ คนเสียบมีคนเดียวด้วย เออ นี่ครับ เอาเข้าไปครับ เออ มันก็ได้ของเขาอยู่นะนะครับ เออ อย่างนี้ก็ประหยัดต้นทุนดีอะครับ นี่ครับ ปลูกอ้อยแบบไม่ไถครับ เออ แจ๋วเลยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีมาจากบริษัทครับผม
ว่า
ครับผม เครื่องดื่มครับผม เอาคนคนปอนขึ้นที่ผู้เดียว
ผมป้อนผู้เดียวครับ
โอ้ฝีมือครับ ปาด
เจ้ากันตัดเจ้ากันป้อนครับผม
อ๋อโต
อันนี้ทั้งปลูกทั้ง ปั้นแหงปั้นดินครับผม
อ่า ใส่มาโดนยังครับนี่
สามสี่ปีแล้วครับ
สามปีสี่ปีละงอแง่บ่ครับ
บัวเลยครับ
บ่งอแง่เลย
ครับ
สู่ค่ายตลาดเขากับพ่อใดอยู่ดอกเนาะ
ครับ
บนี้กันดอกว่าผมว่านะครับก็ค่ายตลาดเขาโอ้ต้นนี้ตัวลอยเนาะครับลอยที่ดี
แม่นครับ
โอ้ ใส่ดีอยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ได้ดี
โอ้ โอ้ใส่ดีแอร์มีปัญหาเลยบ่ครับผมใส่มาสี่ปี
นี่พัดลมมาเย็นเปลี่ยน
พัดพัดลมบ่เย็นอ๋อ
ครับ ธรรมดาเปลี่ยนอย่างเก่าโอเค
อ๋อก็ตามธรรมดาการใส่งานของเขาเนาะครับเนาะ โอ้ระบบให้มีปัญหาบ่ครับ
ว่าเลยครับผมมีปัญหา
เครื่องยนต์ก็นิ่มๆเลย เอาถ้าปลูกนี่ปลูกนี่มือนึงเบิดน้ำมันหลายปานไหนครับ
มือละพันได้ยังปลูกบนเมื่อ
ประมาณพันเนาะโอ้เบิดมืออ่าเบิดมือ เนี่ยครับกับ โลโวตัว ที ดี ร้อยครับ โอ้โห สี่ปีแล้วนะครับสู้มานานแล้วนะครับเออก็ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ดีอยู่ โหดโสตายครับโหดเอาเรื่องครับโหดไม่โหดไม่รู้ครับคนป่อนนี่คนคนป่อนเนี่ยมีคนเดียวครับเออเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงอ้าวรบกวนซ้ำนี่แหละครับผม นะครับจัดไปเลยครับอือหือโลโว่ครับ โลโว่ตัวร้อยแรงครับ มันก็แจ๋วอยู่นะนะครับเออนะครับ สภาพก็โอเคอยู่ เนี่ยเสียงเครื่องยนต์ดังเงียบๆครับนิ่มๆเลย นะ มีปัญหาเรื่องพัดลมแอร์ เดี๋ยวก็ซ่อมเดี๋ยวก็เปลี่ยนก็ตามการใช้งานครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แต่การซ่อมบำรุงเนี่ยไม่แพงครับ การซ่อมบำรุงไม่แพง นะครับ ไปต่อแล้วครับ กับโลโว่ ร้อยแรงตู้แอร์ครับ นี่ ไฮดรอลิกข้างหลังนี่ยกได้สบายเลยครับ เครื่องปลูกขนาดใหญ่ครับ โอ้โหใช้มาสี่ปี ยังใช้ดีอยู่เขาว่างั้นนะครับ คนใช้งานเขาว่างั้นใช้มาสี่ปียังใช้ดีอยู่ นะครับดูระบบไฮดรอลิกด้านหลังครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะนะครับ เป็นการปลูกอ้อยแบบโอ้โห ปลูกยังไงของเขาเนี่ยครับไม่ไถเลยอ่ะ เฮ้ยแปลกครับแปลกแปลกแปลก นี่เป็นการปลูกอ้อยแบบไม่ไถครับ ปลูกไปเลย เออดีว่าอย่างนี้ไม่ต้องลงทุนไถอ่ะนะครับ โอ้โหจริงๆครับ เอาเรื่องอยู่นะ นะครับร่องรอยการปลูกครับ นะครับปลูกอ้อยแบบไม่ไถอ่ะ ปลูกไปเลยเหรอ มันได้เหรอครับ เออเว้ยเพิ่งเคยเจอครับ ปลูกอ้อยแบบไม่ไถ มันปลูกได้อยู่แล้วครับผมอย่างนี้ เออไม่เคยเจอมาก่อนครับปกติมันต้องไถ โละตออ้อยเก่านะนะครับ เอออย่างนี้ก็ไอเดียเข้าท่าดีนะครับ เออน่าสนเว้ย เออเอ้ยมันก็กบร่องได้สวยด้วยนะครับ กบร่องได้ดีเลย ทีแรกก็เข้าใจว่าเป็นการซ่อมอ้อยครับแต่พอยืนดูตั้งนานสองนานไม่น่าจะใช่อะครับ โอ้โหถ้าเป็นการซ่อมก็น่าจะเป็นซ่อมใหญ่มากๆครับเพราะดูดูแล้วอ้อยส่วนใหญ่มันแทบจะไม่เกิดอะครับ เออนะครับ ถ้าจะโละปลูกใหม่นี่ก็น่าจะลงทุนสูงอะครับโดยทั่วไปแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับแต่ ไร่กอเกษตรไม่ทำอย่างนั้นครับนี่ครับเป็นวิธีการจัดการปัญหาแบบใหม่ครับเออนะครับแหวกแนวดีครับนี่ครับไร่กอเกษตรเขามีวิธีการจัดการแบบนี้ครับน่าสนใจมากเลยครับ ถ้าซ่อมก็ซ่อมใหญ่ครับนะจัดแบบนี้ไปเลยครับมันก็คือปลูกใหม่ดีๆนี่เองอะครับ เนี่ยครับว่างๆจะอัปเดตให้ดูครับว่าไร่กอเกษตรเขาทำแบบนี้ผลจะเป็นยังไงผลที่ได้จะดีแค่ไหนว่างๆจะไปเก็บคลิปมาให้ชมใหม่อีกรอบหนึ่งครับโอ้โหแบบนี้น่าสนใจจริงๆครับหลังจากที่ใช้รถไถขนาดใหญ่ ปลูกอ้อยแบบไม่ไถนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เคลียร์หญ้าในร่องอ้อยครับโดยการใช้ รถไถขนาดเล็กครับใช้โรตารี่ตีดินจอบหมุนขนาดแปดสิบเซนครับเข้าไปเคลียร์หญ้าในร่องอ้อยครับนี่ครับกำลังมาเลยครับ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เคลียร์ไปแล้วครับ เออนะครับ เคลียร์หญ้าไปแล้วครับจุดนี้ครับ วิธีการแบบนี้น่าสนใจมากครับยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนครับ ปลูกอ้อยแบบไม่ไถอ่ะเออแปลกดีครับ นี่ครับใช้รถไถขนาดเล็ก เข้าร่องครับ เคลียร์หญ้าในร่องอ้อย ไม่รู้ว่าจะได้ผลดีแค่ไหนครับ แต่ก็น่าจะดีอยู่ครับที่แน่ๆประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยครับนี่ครับแถวบ้านท่านปลูกอย่างนี้กันหรือเปล่าครับแถวบ้านคิมหันต์ไม่ได้ปลูกอย่างนี้ครับเออไอเดียนี้น่าสนใจครับน่านำไปต่อยอดพัฒนาในพื้นที่ของตัวเองต่อครับ นี่ครับเออแจ๋วเลยนะครับอย่างนี้โอเคครับท่านใดสนใจอยากได้รถไถโลโว จอห์นเดียร์มหินทรา ทักคิมหันต์มาได้นะครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโอ้ไงทวนๆเลย